บางคนจะสงสัยว่ามาฉีด Testosterone แล้วจะเกิดผมร่วงสิวขึ้นเลยไหมต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้เกิดทุกคน Testosterone มันจะเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนได้ 2 ตัว 1 คือฮอร์โมนชื่อเอสโตรเจนคือฮอร์โมนเพศหญิง 2 คือฮอร์โมนชื่อ DHT ตัวเอสโตรเจนเนี่ยจะชอบทำให้สิวขึ้น ส่วนตัว DHT เนี่ยจะชอบทำให้ผมร่วงขึ้นอยู่กับ 1 คือปริมาณที่คุณใช้ ถ้าคุณฉีด Testosterone เข้าไปเยอะๆเอสโตรเจนมันก็จะสูง DHT มันก็จะสูง โอกาสเกิดผมร่วงกับสิวขึ้นมันก็จะสูงขึ้น อีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะใช้ Testosterone ปริมาณไม่ได้เยอะเลยก็ได้แต่คุณมีกรรมพันธุ์ที่มันจะผมร่วงสิวขึ้นง่าย คนกลุ่มนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเกิดจาก 2 ปัจจัย วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ 1 เวลาเราใช้ Testosterone เราต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสม ถ้าคุณลองใช้ดูแล้ว คุณเจาะเลือดดูแล้ว ปริมาณในเลือดมันดี ส่วนใหญ่โอกาสเกิดผมร่วงสิวขึ้นก็จะน้อยมากๆ แต่ถ้าคุณเป็นอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่กรรมพันธุ์คุณแบบอาจจะสร้างเอสโตรเจนเยอะ หรืออาจจะไม่ได้สร้างเอสโตรเจนเยอะ DHT เยอะ เพียงแต่ว่า sensitive ต่อเอสโตรเจนกับ DHT คุณอาจจะต้องใช้ยาอื่นๆ มาช่วยเสริมในการลดไอ้ผลข้างเคียงพวกนั้น เช่น ยาลดเอสโตรเจน Arimidex Aromasin หรือกลุ่มผมร่วง เช่นพวก minoxidil finasteride พวกนี้มีความเสี่ยงว่าอาจจะผมร่วงง่ายอย่างเงี้ยจะให้ยากันผมร่วงไปตั้งแต่แรกเลยก็ได้ หรืออาจจะให้ยาไปลดเอสโตรเจน เห็นว่ามีเอสโตรเจนสูงอยู่แล้ว ให้ยาไปลดก่อนก็ได้ แต่ต้องบอกไว้อย่างหนึ่งว่าการไปให้ยาก่อนตั้งแต่เริ่มบางทีเราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้ยานั้นก็ได้ มันก็อาจจะมีข้อเสียอื่นๆได้ เพราะไอตัวยาป้องกันต่างๆ มันก็มีข้อเสียของมันเหมือนกันถ้าเราใช้โดยที่ไม่จำเป็นก็ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่